ฟู้ดอิทมอลแดนจ้าซอมติงวีอิทอิทอิทอาลีเฟคชั่นออฟเคาน์เตอร์แอนด์ไอดีนติตี้ไม่เฟลวิตี้อิทแกงเขียวหวานวันออฟเดอะมอสเฟมัสไทยดิเชอร์ไอเลิฟอิทอีคอร์อิทแฮร์อาเฟอร์เฟกต์บิ๊กออฟสปายซี่สวีทแอนด์ครีมมี่เฟเวอร์คอมเพลซ์ทูอิตาเลียนฟู้ด Thai food is usually spicy and more aromatic Italian dishes such as spaghetti or lasagna are richer and heavier while Thai dishes are lighter and healthy when I try Italian pasta for the first time I realize d that both c u i s i n e have their own Thai food used special ingredients ไลค์โคโค넛มิลล์เชอรี่บาซิลวิวอิตาเลียนฟู้ดโฟกัสออนซิมเพิร์สอินกิวเดียนไลค์โอลีฟออยล์ชีสแอนด์ทอร์เมนโตซอสสตูว์แกงเขียวหวานเรียนเดอะมอร์สเดลิเชสเดชสำหรับมีเพราะอิตลีมายมีออฟมายเฟมิลี่แอนด์ไทยคา culture ใน the future I will travel to อิตาลี to taste ออร์เทนติคอิตาเลียนฟู้ดแอมโกอิ่งทูเลอร์นะคะทูเมคซัมอิตาเลียนดิเชตเวนไอเกตเตอร์ไอบิลีฟเรียนนิ่งทูฮุกฟอร์มดิเฟเรนซ์คัลเจอร์วิลเมคมิ่งแอบเบเตอร์ฮุกแอนด์เฮปมิ่งอันเดอร์สแตนเดอร์วิลรูฟเฟเวอร์ทูลีฟู้ดคอนเนคผิวเพิร์ลฟอร์มแบงคอกทูลู